Everything's unfolding as it should. And I would be more grateful if I could. If
สวัสดีค่ะ TK Tarot นะคะ วันนี้เราก็มากันในหัวข้อความรักอีกแล้ว ความรักเช่นเคย เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะเหมือนจะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีค่ะ ก็เลย ขอลองทำอีกละกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า คนที่ไม่ได้คุย ไม่ได้พบ ไม่ได้เจอ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องเป็นคนที่คุณเคยพูดคุยกันแล้วอยู่ดีๆเขา หายไปจากชีวิตเราก็ได้หรือแบบ มีการงอนกันโกรธกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือแบบไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไม่ได้คุยกันนานแล้วเราลองมาเลือกกันดูว่าแบบ เขาอะยังรู้สึกกับเราเหมือนเดิมไหม แล้วก็ ความในใจของเขาอะคืออะไรเขามีอะไรอยากจะบอกเราไหม แล้ว คือ จะแบบมีโอกาสอีกไหมที่เราสองคนจะได้กลับมาพบปะพูดคุยก็ได้หรือกลับมาเจอกันก็ได้นะคะ ลองดูนะคะลองนึกถึงหน้าคนคนนั้นที่เรา ยังคิดถึงอยู่ที่เราแบบไม่ได้คุยไม่ได้พบไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วลองมาทำสมาธิอะค่ะแล้วก็ลองเลือกดู ทุกกองใช้ไพ่เหมือนกันหมดนะคะกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะลองทำสมาธิแล้วก็ลองเลือกดูแต่ก่อนจะเลือกขออนุญาตฝากเพจ TK Tarot ไว้นิดนึงนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะพอดีว่าทุกวันที่1หรือวันที่16อาจจะมีลงให้ทายเป็นหน้าไพ่ทายกันเข้ามาเล่นๆก็ได้หรือว่าแบบแปลเล่นๆก็ได้เผื่อแบบว่าบางคนอาจจะมีโชคนะคะแล้วก็บางวันอาจจะมีแบบเป็นหัวข้อดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะงั้นก็มาเริ่มกันเลยกองที่1กองที่2กองที่3ขออนุญาตเริ่มที่กองที่1ก่อนนะคะ ค่ะกองที่1นะคะนางฟ้าสีเขียวเนาะ กองที่1โอ้ เป็น The Moon มาก่อนเลย Ace of Wands นะคะ The World ต้องบอกว่า มันมีความคลุมเครือความไม่ชัดเจนเนาะมีเรื่องที่เรายังไม่รู้อีกเยอะมีความเหงาความเศร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คืออยู่ดีๆคิดว่ากองเนี้ยค่ะอยู่ดีๆอ่ะ เขาก็หายไปก็ได้ไม่ได้พูดไม่คุย คือทิ้งไว้ให้เราแบบว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เหมือนมันยังไม่เคลียร์หรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก็ได้นะคะคนนี้อยู่ไกลแน่นอนไม่ใช่คนใกล้ อยู่ไกลถึงต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะเคยพบเคยเจอเคยพูดคุย หรือแบบไปทักแชทกันมาอะไรเงี้ย คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอยู่ดีๆก็แบบ คือตอนแรกความสัมพันธ์มันก็โอเคแหละ แต่อยู่ดีๆก็คือแบบหายไป หรืออาจจะหมายถึงว่า ความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะ แต่ตอนนี้คือเขาก็หายไป บอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอน หรืออาจจะหมายถึงว่ามีการติดต่อสื่อสารได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแน่นอน คิดว่ายังไงก็ได้กลับมาพบเจอกันอีกนะ มันเป็น The World อะ รอให้ประเทศเปิด เพราะบางทีอะค่ะ คือ คนไกลบางคนอะเนาะ เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันทรมานนะ กับการที่เรา ได้แต่แบบ คุยกันผ่านหน้าจอเห็นหน้ากันเฉยๆอะ คืออยากเจอตัวจริงอะ อยากทำอะไรที่มันแบบได้มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ ขอแบบฉันไปทำอะไรของฉันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันก็มี ดังนั้นลองมาดูกันว่าณตอนเนี้ย ลองมาค้นดูในใจเขาดีว่าในใจเขา หรือตอนนี้เขามีเป้าอะไรบ้าง ขึ้นมาเป็นฝึกฝน ฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็เสียสละ คือรู้สึกว่าเขาน่าจะมีปัญหาแหละ ที่เรายังไม่รู้ หรือว่าแบบมีอีกมุมนึง มีอีกด้านนึง ตอนนี้เขาก็กำลังพยายามแบบว่าฝึกฝน คิดว่าน่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีอุปสรรคอะไรต้องฝ่าฟัน อาจจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคตอนนี้ก็คือการเดินทาง การที่จะแบบข้ามมาอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณสองคนอาจจะต้องมีการตกลงกันอะว่าแบบ เฮ้ย ฉันจะไป คุณจะไปอะไรอย่างเงี้ย ลองคุยกันให้ชัดเจน แต่อย่างที่บอก ถ้าสมมุติไม่ได้มีการคุยกันเนาะ ก็แบบตอนนี้เขากำลังแบบว่า กำลังจะฝ่าฟันอุปสรรคอะ กำลังที่จะมา แล้วมาดูกันว่า มาฟังใจเขาว่ายังไง โอ้โห อันแรกก็เป็นคนบ้านเดียวกันเลย เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเคลื่อนขึ้นไป โอเค น้ำเต็มแก้ว เพื่อนไม่ทิ้งกัน เงินน่ะมีไหม โจโฉ บอกเลยค่ะว่า ถึงแม้ว่า ณ ตอนนี้คนคนนี้นะ จะสังสรรค์เฮฮาร่าเริง ไปแบบ โอ้โห เชียร์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย กินทุกวัน เฮฮาปาร์ตี้ทุกวัน กับคน แถวนั้น คนที่แบบ อยู่ใกล้ๆเขากับเพื่อนกับฝูงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะคะ แต่บอกเลยว่า มันก็ไม่ช่วยทำให้ความเหงาของเขาหายไปได้ เขารู้สึกเขาเติมไม่เต็มอ่ะ มันรู้สึกแบบว่า มันก็ไม่มีใครทดแทนคุณได้ก็ได้นะ รู้สึกแบบว่า เอ้ย มัน ไม่อะ ฉันอยากจะรอคนคนนี้ หรือแบบรู้สึกว่า เฮ้ย พยายามทำทุกอย่างแล้วอะ แต่แบบ มันก็รู้สึกว่ามันทดแทนกันไม่ได้อะ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย เห็นไหมว่าเขาอยากจะแบบโบยบินมาเลย เขารู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหม หรือแบบรู้จักกันผ่านในกลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย คุยกันแล้วอะ มองว่ามันน่าจะมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกดีๆให้กันน่ะ แต่ว่าณตอนนี้ปัญหาที่เขามีเขาอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้ ที่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นคนไกลคนต่างชาตินะ ไหนจะทำงานไหนจะเก็บเงินไหนจะต้องมาเมืองไทย กักตัวก็ไม่ใช่ว่าถูกๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเฮ้ยตอนนี้กำลังแบบ ซุ่มที่จะแบบเก็บเงินอยู่ก็ได้หรือเขาอาจจะมองว่าณตอนนี้ค่ะตัวคุณให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี issue กันในเรื่องนี้ก็ได้แต่เอาเป็นว่าเขาค่อนข้างที่จะวางแผน ในเรื่องของการเงินแน่นอน วางแผนที่จะแบบมีอะไรที่มันมั่นคงก่อนแล้วก็เขาเป็นคนที่ คิด ช้าคือจะไม่บอกว่าคิดช้าคือเขามองการไกลอะคิดอย่างมีระบบอะวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอาจจะ take action ช้านิดนึง คนนี้เป็นลูกครึ่งจีนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วลองมาดูว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกเขาอยากจะบอกอะไรบ้างถ้าสมมุติว่าเขาบอกได้นะหรือแบบข้อความในใจเขาตอนเนี้ย มาดูกัน โอ้คุณน่ะไม่ใช่ตัวเลือกนะคุณคือคนสำคัญของฉัน คุณคิดมาตลอดหรือเปล่าว่าเขาแอบมีใคร เท่าที่ดูก็แบบแค่เสียงสังสรรค์เฮฮาแต่แบบอย่างที่บอกไม่มีใครแบบ มาเติมเต็มได้อะไม่มีใครมาแทนที่เราได้อะ หยุดทำให้ฉันรักคุณได้ หยุดทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้ว อย่างที่บอกไงมันอาจจะเป็นความทรมานอะแบบอยู่ไกลกันอะไม่ได้เจอรู้สึกว่า เฮ้ยตัดใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ยากเห็นปะเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย บางทีฉันอาจถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้โอ้โหทำไมมันดูเศร้าจังเลยอะเขาเป็น The Moon อะที่แบบอารมณ์เหงาๆเศร้าๆเปลี่ยวๆฉันรู้สึกเศร้านะแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไงอ้าว ทำไมอะคะ จริงๆแค่แบบคุณติดต่อมาแค่เราคุยกัน ฉันพยายามมามากแล้วถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน ยังไงคุณเทเขาหรือเขาเทคุณเนี่ย คือกองนี้นะคะถ้าไม่ได้คุยกันแล้วอะ ลองส่งข้อความไปก็ได้นะหรือว่าไปกดไลค์หรือแบบคือเอาง่ายๆว่าคิดว่าเขาอะไม่ได้บล็อกเราแน่นอนเขายังส่องเราอยู่ เขายังมีเราอยู่ในใจอะ แต่แบบอย่างที่บอกมันเป็นปัญหาเรื่องการเดินทาง มันเป็นปัญหาเรื่องระยะทางเป็นปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็เหมือนกับ คือความรักอะค่ะ จะไปด้วยกันได้มันต้องจับมือกันเดินไปทั้งคู่เนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ทั้งในเรื่องทุกอย่างในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณยังรอเขานะหรือแบบอยากได้คนคนนี้กลับมา ลอง ส่งสัญญาณบอกให้เขารู้นิดนึงก็ได้เพื่อให้แบบเขาแบบมีความมั่นใจที่จะแบบเนี่ยเดินทางมาหามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอยู่กันคนละซีกโลกเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมาดูกันว่าเบื้องบนนะคะหรือว่าแบบ เขาอยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง ขึ้นมาเป็นสีเป็นทะเล น่าจะแบบเคยไปเจอกันที่ทะเลหรือเปล่า หรือว่า plan กันไว้ว่าเฮ้ยถ้าเจอกันนะเราไปทะเลที่นี่ด้วยกันนะหรือแบบชอบทะเลเหมือนกันก็ได้อะค่ะมันแปลว่าเฮ้ยตอนนี้ค่ะคือถ้าคุณฝันถึงทะเลอะแปลว่าคุณเชื่อมต่อกับทะเลแล้วทะเลสื่อสารกับจิตวิญญาณของคุณอย่างอ่อนโยน เพียงแต่คุณนะคะจินตนาการถึงร่างกายของคุณในน้ำทะเลอะหรือแบบณตอนนี้เห็นไหมระยะทางมันมาแบบขวางกันกั้นกันด้วยทะเลกั้นกันด้วยมหาสมุทร แต่แบบเพื่อให้คลายความกังวลคลายความกลัวออกไปอะค่ะก็คือ ไปรับพลังงานดีๆที่ทะเล ก็ได้หรือแบบไปนั่งเปลี่ยวไปนั่งรอเขาที่ทะเลก็ได้แต่ทะเลอะมันมี issue มันมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคุณแน่นอน แล้วไพ่อีกใบหนึ่งบอกว่าไงอะ Free will ทางเลือกเสรีฟังเสียงในใจของคุณหากคุณต้องการเลือกที่จะทำอะไรสักอย่าง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้นะคะแต่ว่าคุณเนี่ยมีอิสระพอที่จะทำตามหัวใจปรารถนาคุณมีอิสระพอที่จะทำตามในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าทางเลือกนั้นนะคะ มันจะเป็นวิถีทางที่จะแบบจะเป็นทางไหนก็ตามอะแต่มันจะเจริญเติบโตไปด้วยแบบ ด้วยหัวใจของคุณน่ะเนี่ยคุณมีอิสระที่จะคิดอะติดต่อไปหาเขาค่ะ อย่าแบบเอาอีโก้ หรือ เหมือนกับว่าอย่างที่บอก ส่งซิกส่งสัญญาณให้อะไรให้เขาบ้าง ให้เขารู้ว่าแบบ ทางที่จะเดินหรืออุปสรรคที่จะเดินมาเนี่ย คุณน่ะรอเขาอยู่นะลองคุยกันดูก็ได้ค่ะเพราะว่ากองนี้น่าจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนค่ะแต่ว่ารอนิดนึงรอประเทศเปิดรอเขาพร้อมแต่ระหว่างนี้ก็แบบ ทักไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงียบหายกันไปเลยเนาะอย่าเอาอีโก้มาขวางกั้นความรู้สึกเพราะว่า บอกเลยค่ะว่าแบบ ยังไงก็ไม่มีใครมาแทนคุณได้โอเคขอให้ชาวกองที่1โชคดีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะมาค่ะสำหรับชาวกองที่2นะคะหรือว่านางฟ้าสีน้ำเงินนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ ตัวคุณนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณก็ได้นะคะหรือว่าเขาก็ได้นะคะคือแบบค่อนข้างมีเสน่ห์อ่ะอาจจะแบบมีคนเข้ามาหลายคนมีตัวเลือกมีทางเลือกป่ะมันก็เลยแบบเฮ้ย แยกจากรู้สึกว่าเติมไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะด้วยหน้าที่การงานหรือการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เราก็ มันรู้สึกแบบว่าอยากไปหา passion อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่าการห่างไกลกันด้วยระยะทางก็ได้นะคะคนทำงานคนละที่อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบค่อนข้างที่จะแบบ3วันดี4วันไข้อะทะเลาะกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ฉันก็เลือกได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหยุดคุยกันไปก็ได้ แล้วมาดูกันว่าณตอนเนี้ยเขาโฟกัสกับเรื่องอะไร เขาว่าโฟกัสกับเรื่องของการงาน แล้วเขาก็รู้สึกว่า บางทีเขาอยู่คนเดียวอะแบบมีสติ คือรู้ว่าแบบจะต้องทำอะไรทำยังไงให้แบบเขาสามารถ success ในชีวิตแบบมีเงินเข้ามาได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ เรื่องของการงานค่อนข้างที่จะแบบ flow อะได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เรามาดูกันว่ามาฟังเสียงหัวใจเขาดีว่าเขาอะมีความคิดยังไงกับเรา เอาจริงๆนะเขาก็รักเธอทั้งหมดของหัวใจ คือเขาว่ารู้สึกแหละว่าคุณเองอะค่ะก็คือพร้อมที่จะดูแล take care แบบพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกได้แล้วก็รู้สึกว่าคุณรอเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ มันเหมือนว่า มันน่าจะเคยจบกันไปแล้วอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราดีเกินไปหรือเปล่าหรือแบบเราดูแลเขามากเกินไปหรือเปล่าหรือแบบ คือเราอยากจะมีครอบครัวแล้วอะเรารอการเติมเต็มอะแต่แบบเขารู้สึกว่าเขายังเติมไม่เต็มอะเขารู้สึกว่าเขายังแบบอยากจะไปหา passion อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ใช่ก็ได้ เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนนิ่งๆอะ เราก็รู้สึกว่าแบบเขาตัดสินใจอะไรแล้วแบบ no สน no care ก็ได้นะแบบค่อนข้างดื้ออะแต่ว่าเขาจะ take action ทำอะไรสักอย่าง มันอาจจะแบบไม่ได้ตรงกับใจที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของแบบปัญหารักสามเศร้าเราสามคนก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าไอ้สามเศร้านั้นน่ะค่ะ ไอ้อุปสรรคนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของ เรา 2-3 คนหรือแบบเป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้การเงินก็ได้ระยะทางก็ได้อะไรที่เข้ามาเป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าแบบ ตัวเขาเองเขาก็น่าจะยังไม่พร้อมเรื่องของการมีครอบครัวนะ เพราะว่า เขารู้สึกว่า เขารักคุณก็จริงอะหรือว่าคุณรักเขามากก็จริงอะแต่เขารู้สึกว่าเขายังต้องแบบทำอะไรก่อนอะยังไม่ใช่ในเรื่องของความรักอะณตอนนี้นะ แต่ก็ไม่แน่นะ อย่างที่บอกมันไม่ใช่แบบทุกกรณีเนาะ แต่แบบ รับกับให้มันไม่เท่ากันหรือเปล่า หมายถึงว่า บางทีเราอาจจะดูแล take care เขามากไปหรือเปล่า มันก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันไม่พอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างที่บอกอาจจะเป็นในเรื่องของความมีเสน่ห์ของคุณก็ได้ก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันต้องไปทำอะไรที่แบบ มันเหนือคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเรามาดูว่า เขาอยากจะบอกอะไรณตอนนี้ถ้าเขาแบบพูดได้นะ คุณคือความฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ เขาฝันถึงคุณ ฉันห่วงใยคุณมาก แต่คุณไม่เคยห่วงใยฉันเลย นั่นคือปัญหา อ้าว มันอาจจะหมายถึงว่าแบบ คุณไม่พร้อมหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้นะ อาจจะแบบสลับกันอะไรอย่างเงี้ย ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันกลับคืนมาได้ น่าจะมีคำพูดอะไรที่เชื่อเฉือนกันแน่นอน เพราะว่าแบบเป็น King of Swords อะค่ะ ก็คือแบบ พูดจาขวานผ่าซากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ออกแนวแบบบางทีปากหมาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย พูดจาแรงๆ บางทีแบบพูดโดยไม่คิดอะ พูดตรงจนเกินไป ฉันอยากบอกคุณว่าไม่มีสิ่งใดที่จะแปรเปลี่ยนความรักของฉันที่มีต่อคุณได้ ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น คิดว่าอาจจะเป็นการห่างกันด้วยของหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะแบบ เนี่ยไปสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เขา มีความรู้สึก ก็ยังเหมือนเดิมอะ ถ้าที่ผ่านมาเขารู้สึกยังไง ก็คิดว่าตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่อะ ถ้าเขาเคยรักคุณยังไงนะ เขาก็ยังรักคุณอย่างนั้นอะ แต่เขาแค่รู้สึกว่าแบบ มันต้องทำอะไรสักอย่างอะ ที่จะต้องแบบ ให้มันเท่าเทียมให้มันเพียบพร้อมก็ได้ หรือแบบ ตอนนี้เขาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานอะ มาดูกันว่า ข้างบนเขาอยากจะบอกอะไรบ้างอะค่ะ ใบแรกได้มาเป็นใบไม้ เขาบอกว่า คุณได้สัมผัสถึงความอ่อนโยนของใบไม้ในยามที่ใบไม้มันร่วงหล่นบนผืนดิน ในขณะที่ ใบลอยล่องอยู่กลางอากาศอะไรอย่างเงี้ย ปลิวไปกับสายลม มันก็เป็นความงามความสงบใจอย่างหนึ่ง ใบไม้ที่ผลิใบใหม่ดูร่าเริงน่ารัก ก็เหมือนกับเราอะค่ะ ที่ทิ้งช่วงเวลาที่มันเลวร้ายแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ ดังนั้น มองว่าน่าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะ อ๋อ นี่ไง เขาอยากพูดคำว่าขอโทษ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามอะค่ะ คือแบบต่างคนอาจจะต้องแบบลดอัตราค่ะ ลดอีโก้ลงแบบไม่ต้องเอาชนะกันน่ะ ไม่ต้องใช้คำพูดอะไรที่มันเชือดเฉือนน่ะ เราก็แบบ ต่างคนต่างขอโทษก็ได้นะคะ เราก็แบบใจเย็นลองคุยกันสักครั้งหนึ่ง ลองให้แบบให้หัวใจอะพูดมันออกมาดีกว่า คืออย่างที่บอกบางทีก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแบบ เขาอยากจะสร้างครอบครัวอะไรที่แบบมันมั่นคงกว่านี้ก็ได้ อยากจะแบบไปทำงานไปอะไรที่แบบเฮ้ยมัน success ก่อนแล้วก็แบบ ค่อยกลับมาแบบมีการเปลี่ยนแปลง อย่างที่บอกเขาน่าจะ take action แน่นอน อาจจะกลับมาสู้เลยก็ได้ เพราะว่าแบบตอนเนี้ยที่เขาไม่มีคุณอยู่อะ มันก็เหมือนแบบว่าเขาทำร้ายใจของเขาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เจ็บนะ ไม่ใช่คุณเจ็บอย่างเดียว ดังนั้น ลอง ส่งข้อความไปหาเขาไหมคะ ลองทักไปก่อนก็ได้นะ หรือแบบ take action อะไรก็ได้ หรือจะรออย่างสวยๆก็ได้ แต่แบบเอาจริงๆก็ลองส่งข้อความไปดูดีกว่า ลองไปให้กำลังใจถามกันว่า เฮ้ย เป็นไงบ้าง การงานอะไรอย่างเงี้ย เผลอๆอาจจะได้แบบกลับมาคบกัน ในเร็ววันก็ได้ เพราะว่าเนี่ยมัน มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน บางทีเราก็ ไม่ได้แบบรู้ อาจจะมองเขาแค่ด้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันอาจจะมีด้านที่เราไม่รู้อีกก็ได้นะคะก็ขอให้ชาวกองที่2โชคดีนะคะขอให้ได้กลับมาคุยได้กลับมาคบกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะสำหรับกองที่3นะคะหรือว่านางฟ้าสีแดง Three of Cups The Wheel of Fortune นะคะ Queen of Pentacles กองนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยหรือเปล่าหรืออาจจะหมายถึงว่า มันไม่ได้มีแค่เราสองคนก็ได้มันอาจจะแบบมีเรา 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนค่ะ กองนี้อาจจะมีเรื่องของ issue เกี่ยวกับเรื่องเงินเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่คิดว่ากองเนี้ยยังได้คุยกันอยู่นะไม่ถึงขั้นกับว่าไม่ได้คุยอ่ะ อาจจะแบบ ยังไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้อยู่อ่ะ แล้วก็มาดูกันว่ายังไง หรืออาจจะแบบมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะหรืออาจจะแบบเขาทีตเราเป็นเพื่อนมากเกินไปจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ยังไงแน่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะมาดูกันว่าณตอนนี้อะค่ะในใจเขาอะยังไงบ้าง เขาน่าจะมีโลกส่วนตัวของเขาอะหรืออาจจะเป็นผู้ชายคนนี้อาจจะแบบ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะอาจจะแบบเป็นคนที่ ค่อนข้างติดนิดนึงก็ได้แบบโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเพิ่งมีการสูญเสียอะไรไปหรือเปล่าอะคะมันเหมือนกับว่ายังไงมันก็ต้องกลับมาวนเวียนอะขอแค่แบบตอนนี้เขาไปจัดการชีวิตเขาก่อนก็ได้อะค่ะเหมือนกับว่าเขาอาจจะ เพิ่งสูญเสียหรือว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงของเขาอะค่ะในชีวิตอะ เรามาดูกันว่ายังไงต่อมาฟังใจกัน The Tower ปราสาททรายนะคะปล่อยไปตามหัวใจ เจ้าสาวไฉไลเล่นของสูงแล้วก็บุษบา โอเค คิดว่า อยู่ดีๆอะค่ะเขาก็หยุดแล้วก็เงียบไปเลยใช่ไหมอะ เขารู้สึกว่าอะไรที่เขาคิดที่เขาฝันไว้อะค่ะมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นน่ะมันเหมือนมีบางอย่างที่มันพังทลายลงไปอาจจะเป็นปัญหาที่บ้านของเขาเองก็ได้อะค่ะอยู่ดีๆอาจจะพบกับสภาวะเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้แบบ เหมือน เอาง่ายๆว่าเหมือนชะตาฟ้าลิขิตก็ได้แบบไม่อยากโฟกัสอะไรมากมายอะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของแบบ โชคชะตาก็ได้ปล่อยไปตามหัวใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็ เขาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ เพราะรู้สึกว่าเนี่ยมันมีผู้หญิง2คน หรืออาจจะหมายถึงว่าแบบเฮ้ยก็อยากให้คุณน่ะแหละมาดูแลมาเป็นเจ้าสาวของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอย่างที่บอกอาจจะมีความเปลี่ยนมีความแบบ แตกต่างกันก็ได้ เขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มั่นใจมีหน้าที่การงานที่พร้อมแล้วทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานฐานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาอะค่ะดูยังแบบเรื่อยๆเปื่อยๆชิลๆอยู่เลยยังรู้สึกว่าแบบยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้หรือรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ย มันเพิ่งสูญเสียอะไรไปสักอย่างอะมันก็เลยรู้สึกแบบว่า เหมือนเขาต้องลงมือลงแรงทำอะไรแล้วอะเพื่อที่แบบจะได้คุณมาอะไรอย่างเงี้ยหรืออีกในกรณีนึงอย่างที่บอกอาจจะมีแบบ2ตัวเลือก2ทางเลือกอีกคนนึงก็แบบดูเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเฮ้ย เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกเราได้อะเหมาะที่จะแบบดูแล take care อะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ค่อนข้างดูแล take care ได้แต่ว่าอีกคนนึงก็ดูแบบเป็นสาวแบบมั่นใจ คือแบบดูเก่งดูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่า เป็นเราทั้งคู่ก็ได้แต่เขาแค่รู้สึกว่าตัวเขาอะเหมือนแบบ มันไม่พร้อมอะ รู้สึกว่าสิ่งที่เขาสร้างไว้สิ่งเขาทำไว้อยู่ดีมันพังทลายลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบลองปล่อยให้แบบโชคชะตามันทำงานมันอาจจะได้กลับมาวนเวียนมาพบเจอกันก็ได้ แล้วมาดูกันค่ะว่า เขาบอกว่ายังไงบ้างถ้าเขาอยากจะบอกได้ ฉันมีเป็นพันสิ่งที่อยากจะพูดคุยกับคุณนะคะแต่มันมีเหตุผลที่ มัน ที่แบบที่จะไม่พูดมันออกไปอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้ทำไมอะบางทีก็อยากรู้ใช่ไหม เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆอะค่ะหัวใจมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยอ้ออย่างนั้นก็น่าจะเป็นคุณแล้วล่ะค่ะ คุณทำให้ฉันอกหักแต่ฉันก็ยังรักคุณอยู่ ยังไงหรือว่าเรา 2-3 คนนั้นเป็นตัวคุณเองอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้หรือแบบคุณ treat เขาในฐานะแบบเพื่อนหรือเปล่าแต่เขาคิดกับคุณมากกว่านั้นอะ เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว ทำไมอะคะ เขาเคยแบบว่าเป็นหนุ่มพราวเสน่ห์มาก่อนหรือเปล่า การสูญเสียความสัมพันธ์ จะเจ็บปวดแต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานมากกว่า คิดว่าเขาน่าจะมีเหตุผลบางอย่างอะที่เขาไม่ได้บอกเราอาจจะอย่างที่บอกเป็นในเรื่องของครอบครัวเขาก็ได้เขาอาจจะสูญเสียคนในครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือแบบ มันเป็นเรื่องของครอบครัว ลองกลับมานั่งคุยมานั่งคิดกันดูไหมอะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันแบบได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นน่ะแต่ไม่รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะมันจะค่อยๆเริ่มหรือมันจะแบบเปลี่ยนเป็นปุบปับฉับพลันเลยก็ได้เพราะว่า ก็ไม่แน่นะเพราะว่าอันเนี้ยก็อยู่ดีๆมีปลากระโดดมาในแก้วมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบเขาติดต่อมาอย่างฉับพลันก็ได้ในเมื่อถ้าแบบเมื่อไหร่ที่เขาคิดได้นะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยขอบคุณ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ หรือว่า เขาอาจจะแบบ เหมือน <tsk> คำว่าขอบคุณนะคะ คือการสำนึกรู้คุณ เป็นการตอบแทนความรักที่มีอยู่ในตัวเราก็ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนบ้าน ขอบคุณ เพื่อนร่วมงาน ขอบคุณทุกๆอย่างในโลกอะค่ะ ที่แบบเหมือนให้โอกาสเราให้ความรักเรา อาจจะหมายถึงว่าเฮ้ย ขอบคุณนะที่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ทิ้งเขาไป คุณไม่ได้ปล่อยเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แม้ว่าจะไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ต่างคนต่างอยู่ในโลกของกันและกัน แล้วก็แบบเดี๋ยวอาจจะกลับมาคุยกันก็ได้ หรือแบบ ขอบคุณเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิต ทำให้ได้แบบเรียนรู้ต่างๆ ขอบคุณที่คุณเข้ามาในชีวิตอะ พอรู้สึกแบบว่า คือคุณเป็นเหมือนแบบ เป็นดอกไม้ให้เขาอะ คอยแบบ เวลามีคุณอะ เขามีความสดใสอะ เขารู้สึกเขาอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอีกรอบนึงก็ได้ รู้สึกแบบว่า มันเปล่งประกายอะ มันมีความรัก ความเบิกบานอะไรที่แบบ มอบให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่อะค่ะ ก็ลองเรียก energy ความแบบ สดใส ความร่าเริงออกมา แล้วก็อะไรที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะ ก็อย่างที่บอกไม่ต้องไปโทษโชคชะตา ขอบคุณกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะแบบปรับตัวเข้าหากันดีกว่า ถ้าใครรอการติดต่อจากคนคนนี้อยู่นะคะ ก็ คิดว่าเขาอะให้เขาเคลียร์ตัวเองก่อนดีกว่า ให้เขาเคลียร์ปัญหาทางบ้านเขาก่อน เดี๋ยวเขาน่าจะกลับมาติดต่อคุณแน่นอน แต่ถ้ารอไม่ได้นะ ติดต่อเขาไปเลย เขาพร้อมที่จะพูดคุยกับคุณแน่นอน อาจจะได้กลับมาคบกันมาพูดคุยกันอีกครั้งแน่นอน เขายังมีความมั่นคงให้คุณอยู่ ยังมีความรักที่มั่นคงให้อยู่ ยังแบบ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีน่ะ โอเค ก็ขอให้ชาวกองที่3โชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ